อีกหนึ่งเรื่องราวที่หยิบยกมานะคะเพราะพระเอกคนนี้ค่ะช่วงหลังๆเอะอะก็ถอดเอะอะก็ถอดเอะอะก็ถอดมันกร้าวใจเสียจริงๆนะคะมันทำให้คนที่อยู่ในโซเชียลคนที่ดูโซเชียลรู้สึกคึกคักกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาในทันทีนี่คือน้องเจษพิพัฒน์นั่นเองค่ะนักแสดงหนุ่มนะฮะหน้าหล่อหุ่นละมุนมากๆนะคะก็คือตอนนี้เนี่ยซีรีส์นะคะก็4 Minutes ค่ะก็โด่งดังมาแล้วโอ้ยดูสิการถอดของเขาเป็นอย่างไรล่ะคุณผู้ชมซึ่งหลังจากที่น้องเจษพิพัฒน์เนี่ยถอดแล้วก็ถอดแล้วก็ถอดอยู่บ่อยๆในโซเชียลเนี่ยนะคะก็หลายๆคนบอกว่า ไม่ขัดใจเลยค่ะยินดีชอบมากปลื้มมากกับการที่เจษพิพัฒน์เนี่ยโพสต์ภาพแบบนี้โพสต์คลิปแบบนี้มันทำให้เรารู้สึกกระชุ่มกระชวยกระปี้กระเป๋ากระปึงกระปังกระปูกระปีนะฮะก็มีความสุขเห็นไหมแต่ละคนเนี่ยเวลาดูคลิปหรือว่าเวลาเห็นภาพน้องเจษพิพัฒน์เนี่ยมันเป็นอะไรที่มีแรงทำงานอ่ะมันเป็นอะไรที่มีความหวังมันเป็นอะไรที่มีความสุขนะฮะนี่แหละค่ะก็เลยหยิบยกมาคุณผู้ชมขาแต่ก็ต้องบอกนะคะว่าเจษนี่ไงเห็นเขาบอกว่าพี่เจษเนี่ยมีผลต่อการใช้ชีวิตของหนูนะคะจริงค่ะนะคะถึงแม้เงินเดือนไม่ออกไม่เป็นไรแต่ได้เห็นภาพเจษแบบนี้ก็โอเคนะคะหลายหลายคนคิดแบบนี้ใช่ไหมซึ่งก็ต้องบอกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าเจษพิพัฒน์เนี่ยหลังจากที่มาเล่นซีรีส์วาย4 Minutes นะคะหลายหลายคนก็บอกว่าหรือว่าเอ๊ะหรือว่าเอ๊ะหรือว่านะฮะจะหรือว่าหรือไม่เนี่ยไม่เป็นไรไม่สำคัญค่ะสำคัญว่าหรือว่าดูแลสุขภาพดีขึ้น หรือว่าใส่ใจเรื่องของสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะฮะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นค่ะคนมันโสดนะคะคุณผู้ชมเขาทำอะไรก็ได้คนมันโสดก็มาใส่ใจตัวเองแบบนี้แหละนะฮะก็ดูแลตัวเองแบบนี้เนี่ยแหละค่ะซึ่งน้องเจษบอกว่ากับรูปร่างใน teaser หรือภาพที่มันออกไปเนี่ยคือน้องเจษเนี่ยเป็นคนที่ฟิตแล้วก็ออกกำลังกายหนักมากย้ำนะคะว่าหนักมากเพื่อให้ภาพออกมาดูดีนะฮะแล้วก็แสงต่างๆภาพต่างๆเนี่ยนะคะก็คือมันถ่ายดีด้วยแหละนะฮะแล้วก็การฟิตหุ่นของเราด้วยมันทำให้ภาพออกมาดีมากกว่าเดิมและในโซเชียลต่างๆเนี่ยนะคะก็ปล่อยออกมาให้ได้เห็นพอเป็นน้ำจิ้มหอมปากหอมคอนะฮะแต่เรามาโฟกัสกันตรงนี้แล้วใครถ่ายให้อะน้องเจษขาเวลาไปสถานที่แต่ละสถานที่เนี่ยใครถ่ายให้ ไปคนเดียวเหรอไปคนเดียวแล้วให้คนที่ไปเที่ยวแถวนั้นถ่ายให้หรือเปล่านะฮะหรือว่าจะเป็นน้องไบเบิลนะฮะนักแสดงที่ร่วมแสดงใน4 Minutes ด้วยถือว่าเป็นคู่จิ้น ของน้องเจษก็ว่าได้นะคะเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะอาจจะถ่ายให้หรืออาจจะไปด้วยอันนี้เป็นความคิดของพี่เล็กซี่เองแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะต่อให้จะไปกับใครเนี่ยไม่สำคัญสำคัญว่าเนี่ยแหละเป็นคลิปที่ the best มากถอดบ่อยๆแบบนี้แหละนะคะมันกร้าวใจดีจริงๆรวมไปถึงค่ะก็น้องเจษเนี่ยตอนนี้กำลังมีผลงานอีกหนึ่งผลงานนะคะที่ทำให้เราได้เห็นเลยว่าเขาฮอตจริงๆกลับไปเล่น MV ค่ะของศิลปินนะคะแก๊งฮิวหวีนำทีมโดยคุณนัทนิสามณีนี่คุณนัทนิสามณีน้องมิกนะคะแล้วก็น้องเอคลานะคะแล้วก็อีกหลากหลายคนเลยนี่คือต้องบอกว่าน้องเจษแล้วน้องไบเบิลเนี่ยนะคะร่วมแสดงใน MV นี้ชื่อว่าโอ้ยน่ารักจัง MV โอมค่ะน้องเนี่ยก็จะมาเป็นหนุ่มกร้าวใจที่อยู่ใน MV นี้นะคะและการที่คู่นี้ค่ะ เป็นอะไรที่น่ารักมากๆมีเจษก็ต้องมีไบเบิลใช่ไหมมีไบเบิลก็ต้องมีเจษใช่ไหมนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆและย้ำนะว่าโปรเจกต์ต่อโอ้ยถอดอีกแล้วนะฮะย้ำนะว่าโปรเจกต์ต่อๆไปเนี่ยอยากจะให้น้องเจษเนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับการถอดไปเลยก็ได้นะฮะหรือว่าเป็นการเน้นเรื่องของการออกกำลังกายไปเลยก็ได้มันจะเลิศมากๆรวมไปถึงค่ะซีรีส์เรื่องต่อๆไป มีเจษ ก็ต้องมีไบเบิลต่อเนาะหรือว่าเจษอาจจะไปจับคู่จิ้นกับคนอื่นนะคะก็อาจจะเป็นคู่เคมีใหม่ๆก็เป็นได้เอาเป็นว่าค่ะฝากติดตามผลงานของน้องเจษพิพัฒน์ด้วยและฝากด้วยนะคะโซเชียลของเจษพิพัฒน์ค่ะถอดแล้วถอดอีกถอดต่อถอดไปเถอะค่ะอย่าไปแคร์หุ่นเราดีเท่านั้นเป็นพอค่ะ